แล้วนะคะ 2 เกมค่ะ 3-0 เกมล่าสุด อาหารค่ะ อาหารมันมี ปอเปี๊ยะนะคะ ไม่ใช่ของไทยนะคะ แต่เป็นของจีนค่ะ ปอเปี๊ยะจีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะพาเพื่อนๆค่ะ มาดูชนบทวิวชนบทที่สวยงามนะคะ หลังจากเมื่อวานเพชรได้พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะคะ วันนี้ตื่นมาเราก็เดินทางออกจากโรงแรมค่ะ เพื่อที่จะไปดูลูกชายแข่งนั่นเองค่ะ ลูกชายพักอยู่ที่โรงเรียนนะคะ แถวจังหวัด Sandefjord ค่ะ ก็ไม่ไกลจากสนามแข่งเท่าไหร่ค่ะ ส่วนผู้ปกครองและก็โค้ชก็นอนที่โรงแรมค่ะ เมื่อคืนนี้เราก็สังสรรค์ดึกไปหน่อยค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะโอ้ หลับสบายค่ะ แต่ว่านอนดึกไปหน่อยตี 1ค่ะ ตื่น 7 โมงเช้าเราก็ รีบมาค่ะ มารับนัก ไม่ใช่สิ ตื่น 6 โมงเช้าเราก็รีบมารับนักกีฬาค่ะ เพื่อที่มาสนามเราก็มาถึงสนามแล้วนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยหนาวนะคะ แต่เย็นนิดนึงค่ะ หมอกเย็นมาก
ค่ะเหตุผลที่นักกีฬาพักที่โรงเรียนก็เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเวลาอยู่กับเพื่อน
อีกประมาณไม่นานนะคะ ก็จะลงแข่งก็คงประมาณอีก เกือบเกือบชั่วโมงค่ะ เราก็มารวมตัวกันก่อนนะคะ เพื่อความ เพียบพร้อมนั่นเองค่ะ อากาศนะคะ เย็นนิดนึงค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักน่าจะร้อนน่าดูค่ะ เพราะว่าแดดยังไม่ขึ้นนะคะ วิววิววิวเดี๋ยวเพชรจะพาเพื่อนๆไปชมวิว รอบ สนามฟุตบอลนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่คือวิวทิวทัศน์นะคะ รอบค่ะ รอบสนามฟุตบอลค่ะ ข้างสนามฟุตบอลนั่นเองค่ะ ดูค่ะบรรยากาศแดดกำลังจะมาอากาศอุ่นๆก็กำลังจะมานะคะ ชีวิตบ้านนอกชีวิตชนบทเป็นชีวิตที่เพชรมีความหลงไหลนะคะ ดูค่ะนี่คือฟางข้าวนะคะ นี่คือฟางข้าว มันทำให้เรานึกถึงตอนเด็ก เพราะว่าเพชรเกิดมาในชีวิตชนบทที่อุบลนั่นเองค่ะ เราก็เกิดมากับครอบครัวชาวไร่ชาวนาชีวิต เป็นเกษตรกรนะคะ ดังนั้นการเป็นเกษตรกรของเพชรก็ยังติดตัวมาค่ะ ไปติดตัวไปจนวัน สิ้นลมหายใจนั่นเองค่ะ พอเพชรตื่นเช้ามาเพชรเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ นึกถึงหลับตาลงก็จะนึกถึงไป เหมือนว่าเราอยู่ในทุ่งนา ตื่นเช้ามาก็ต้องรีบเกี่ยวข้าว อากาศก็จะหนาว อากาศตอนนี้ถึงแม้จะเป็นหน้าร้อนหรือว่าเข้าหน้าหนาวของนอร์เวย์นะคะ แต่ก็ เท่ากับอากาศหน้าหนาวของบ้านเรานั่นเอง มาดูค่ะ นี่คือ ที่เป็นลูก ขาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ ข้างในไม่ใช่ข้าว แต่มันเป็นฟางสำหรับที่จะเลี้ยงสัตว์ค่ะ เลี้ยงสัตว์ในช่วงหน้าหนาวเขาก็จะเก็บฟางไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้ เกิดการเสียหายเปียกน้ำนั่นเอง ก็จะมีอยู่ทั่วไปดูเยอะแยะเลย นี่คือ ทุ่งนาที่เพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่า บรรยากาศดีสุดๆ เหมาะสุดๆ กับช่วงอากาศในช่วงนี้ค่ะ ก็เหมือนกับเราตื่นขึ้นมาไปเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ เพชรก็มีเวลาน้อยนิดก่อนที่จะลงแข่งก็ได้มาชมบรรยากาศ ในตรงนี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวค่ำๆเพชรก็จะพาเพื่อนๆไป ชมบรรยากาศคอนเสิร์ตค่ะ เพราะว่าเพชรก็ ทำหน้าที่ดูแล ทีมฟุตบอลพาเด็กๆไปเที่ยวคอนเสิร์ตนั่นเอง ส่วนสามีเพชรแล้ว หนุ่มๆค่ะ เขาก็จะไปเชียร์ฟุตบอลค่ะ ไม่รู้ทีมไหนเตะล่ะค่ะ แต่ที่ แน่ๆก็คือ ผู้หญิงค่ะ เป็น ฝ่ายดูแลเด็กนักเรียนนั่นเองค่ะ จะมีห่านเป็ดนะคะ เต็มอยู่ทั่วท้องทุ่งนี้คือสีดำๆนี่คือห่านค่ะ เขาก็มาทานอาหาร มาทาน ข้าวฟ่างที่หล่นค่ะ ที่ชาวไร่ชาวนาเก็บไม่หมดนะคะ นี่เลย นี่เป็นข้าวบาเล่ค่ะ ทุ่งข้าวบาเล่ในนอร์เวย์นั่นเอง
ค่ะวันนี้เพชรก็จะคุยเรื่องการค่าใช้จ่ายนะคะในการเดินทางมาครั้งนี้ค่ะ อย่างที่บอกก็คือ ค่าน้ำมันรถพ่อแม่ต้องออกเอง ค่าพักอาศัยแล้วก็ค่าอาหารเราก็ต้องออกเช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าลูกอยู่ที่โรงเรียนก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วทำให้ ทีมฟุตบอลค่ะรู้จักโซเชียลก็คือเข้าสังคม เพราะว่าในโรงเรียนจะมีหลายๆโรงเรียนมาพักด้วยค่ะ ทุกคนก็มาจากต่างจังหวัดทั้งนั้นค่ะ แต่ว่าของนักฟุตบอลเจ้าถิ่นเขาก็พักที่บ้านค่ะ ค่าใช้จ่ายในการ จ่ายในโรงแรมของเพชร 2 คืนก็คืนละเกือบๆ 2,000 โครนก็คูณ 3 เข้าไปนะคะ เพราะว่า 1 โครนเท่ากับ 3.5 บาทตอนนี้ค่ะ แล้วแต่ค่าเงินบาทจะเท่าไหร่อะไรเงี้ย อย่างโรงแรมก็ไม่ใช่หรูอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเทียบกับบ้านเราก็แพงสุดๆค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ10,000กว่า ในจะรวมไม่รวมค่าอาหารเช้านะคะ เราต้องจ่ายอีกหัวละ 400 โครนค่ะ ค่าอาหารทั้งเช้าเย็นเราก็ต้องจ่ายเองค่ะ ดังนั้นเวลาลูกมาทำกิจกรรมเราต้องมีเงินพร้อมค่ะ
ผ่านผลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ1ค่ะ1เกมนะคะ ก็ ชนะไป4-0ค่ะ ก็ถือได้ว่าวันนี้ถึงแม้เด็กๆจะนอนไม่เต็มอิ่มนะคะ แต่เขาก็สู้สุดใจค่ะ เล่นได้ดีทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ทีมที่2ของ MS นะคะกำลังแข่งอยู่ มาลุ้นกันว่าจะเอาชนะทีมคู่ต่อสู้ได้ไหมคะ แล้วก็ <coughs> ประมาณ 11 โมงค่ะ เราก็มาเชียร์ทีมลูกชายของเพชรอีกคนหนึ่งค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าถามว่าช่วงที่เด็กพักที่โรงเรียนใครเป็นคนดูแล ก็คือผู้ปกครองเด็กค่ะ ก็เราก็จะแบ่งหน้าที่กันค่ะ ว่างวดนี้ใครดูแลแล้วก็อาสากันค่ะ อย่างของเพชรนี่สามีเพชรเคยไปเฝ้า เด็กๆตอนนอนที่โรงเรียนแล้ว งวดนี้ก็เลยเพื่อนอีกคนนึงค่ะ เขาก็ไปกันค่ะ ส่วนเพชรก็สามีก็อยู่ที่โรงแรมสบาย ไม่ต้อง เครียดเรื่องเด็ก ไม่ต้องรอไล่เด็กนอนหรือไม่นอนอะไรเงี้ย เด็กเขาก็จะนอนช้าหน่อยค่ะ เราก็ไม่กดดันก็ปล่อยเขาไปอะไรเงี้ย ก็ธรรมดาเด็กมาอยู่รวมกันนอนร่วมกัน เขาก็จะมีความสุขอีกแบบ ส่วนที่นอนแล้วก็ ผ้าห่มเราต้องเอามาเองทุกอย่างค่ะ ก็พวกเพชรก็จะมีผ้าห่มที่นอนลมค่ะ ที่เสียบปลั๊กแล้วก็ สามารถเป็นที่นอนได้สบาย เราก็มีพกติดตัวเพื่อที่เขาจะไปแข่งต่างจังหวัด เพราะลูกสาวก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้วค่ะ ส่วนลูกชายก็เป็นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราต้องมีเตรียมพร้อมค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกค่าใช้จ่ายมันเยอะ บางคน บางพ่อแม่บางคน เขาก็ไม่มีเงินในส่วนนั้น เขาทำงาน เขาทำยังไงคุณรู้ไหมคะ เขาก็จะส่งลูกมากับพ่อแม่คนอื่นๆค่ะ ที่สามารถมา เฝ้าได้ แล้วก็ สามารถ ที่ดูแลเขาได้ ก็เลยต้อง ทำให้ประหยัดหลายอย่างค่ะ อีกอย่างหนึ่งเวลาเด็กมาที่สนามค่ะ พวกเราผู้ปกครองที่มีรถก็จะขับรถไปรับไปส่งพวกเขาอย่างพวกเพชรก็ขนมา2เที่ยวถึงจะหมดค่ะ เพราะเรามีทั้ง2ทีมค่ะ ทีม A กับทีม B นั่นเอง เรียกได้ว่ากิจกรรมทุกอย่างในนอร์เวย์ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะคะ ใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆค่ะ ก็ ต้องมีเงินสำรองในส่วนนั้นค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเราต้องมีเงินเก็บเพื่อที่จะรู้ว่าถ้ามีการแข่งขันหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์แข่งอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้รถค่ะ เพื่อขับไปต่างจังหวัดในการแข่ง บางทีก็แข่งที่บ้านก็ทำให้ค่าใช้จ่ายน้อยหน่อยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเรามีลูกคนหนึ่ง ก็ ต้องเตรียมพร้อมใช้จ่าย เยอะเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเด็กที่นอร์เวย์นะคะ จะมีเงินช่วยจากรัฐบาล อายุเริ่มต้นจนถึงตั้งแต่อายุ1ขวบถึง18ขวบค่ะ ก็จะมีเงินทุกเดือนให้ แต่มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งนิดเท่านั้น ไม่ สามารถช่วยในการ ทำกิจกรรมกับเขาได้ อย่างเป็นนักฟุตบอลค่ะ เราก็ต้องจ่าย ค่านักฟุตบอลเหมือนกัน ต่อปีหรือว่าต่อเดือนค่ะ อย่างของเพชรดีหน่อยค่ะ ที่สามีเพชรเป็นคนอาสา ทำเว็บไซต์ของทีมของเขา หรือไม่ตอนเด็กๆ แฟนเพชรเป็นโค้ช เขาก็เลยต้องประหยัดได้เรียนฟรี ไม่ต้องใช้จ่ายนั่นเองค่ะ แต่เราก็ต้องเหนื่อยที่จะต้องช่วยงาน ของสโมสรนั้นๆด้วย อย่างเวลาเขาจะต้องมีตังไว้ช่วยทีม เขาก็มีการขายค่ะ คือให้นักฟุตบอลขายทิชชู่ ขายของให้ผู้ปกครอง ให้คนในครอบครัว หรือไม่บางทีก็ขายลอตเตอรี่เพื่อเอาเงินมาช่วย ในการสนับสนุนทีมของเขา เพราะการซ้อม การแข่งขัน และก็ โค้ชของทีมทุกอย่างก็มีค่าใช้จ่ายค่ะ ดังนั้นทั้งพ่อแม่แล้วก็ เพื่อนฝูงก็ช่วยกัน นี่คือการช่วยเหลือกันและกันของ
แล้วนะคะ2เกมค่ะ
นอร์เวย์
3-0 เกมล่าสุด อาหารค่ะ อาหารมันคือ ปอเปี๊ยะนะคะ ไม่ใช่ของไทยนะคะ แต่เป็นของจีนค่ะ ปอเปี๊ยะจีนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยแค่ไหน บอกได้ว่าไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าเพชรไม่ชอบ เห็ดหอม เขาจะเน้นเห็ดหอมเยอะ กว่า อย่างอื่นค่ะ
ถ้าถามว่าทำไมพวกเพชร ไม่มีเงินเก็บเพชรก็จะบอกว่าค่าใช้จ่ายที่นี่มันแพงค่ะ ถึงแม้เราจะมีรายได้เยอะ แต่ว่า ค่าอาหาร ค่าครองชีพ ค่าน้ำ ค่าไฟ จะบอกได้ว่าค่าไฟนี่แพงสุดๆค่ะช่วงนี้ เพชรถ้าหน้าหนาวนี่ใช่ไหมคะ เท่ากับเงินเดือนของเพชรครึ่งหนึ่งเลยค่ะ จ่ายค่าไฟ แล้วก็ไม่รวมค่าบิลอื่นๆอีก ค่าโทรศัพท์ ค่า อาหารการกิน ค่า ประกัน แล้วก็ค่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาไฟไหม้นะคะ ค่าประกันไฟไหม้ ค่า <tsk> อีกตัวหนึ่งที่เราต้องมีที่บ้าน นั่นก็คือกันขโมยค่ะ เราก็ต้องใช้จ่าย ค่าโทรทัศน์ เราก็ต้องใช้จ่ายค่ะ ทุกอย่างที่นี่เป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยค่ะ แล้ว ค่าเสียภาษีของเราก็ 36 องศา เอ้ย 36% ในรายได้ของเราค่ะ ทำให้เราไม่มีเงินเก็บค่ะ แม้ว่าจะใช้ประหยัดแค่ไหนก็ตาม คนไทยหลายๆคน เขาก็จะคิดว่า ได้แฟนฝรั่งแล้วจะรวยอะไรเงี้ย บอกได้ว่าไม่จริงค่ะ สำหรับครอบครัวเพชร เพราะว่าพวกเราเริ่มมาจากศูนย์ด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนเพชรอายุยังน้อยค่ะ เราก็ต้องช่วยกันค่ะ
1-0 ค่ะพี่น้องตื่นเต้นชิบหาย
ค่ะ คนนอร์เวย์ส่วนใหญ่นะคะ พอเกษียณอายุเขาก็จะมีตังค์เพราะว่าเขาได้จ่ายค่าบ้าน ค่ารถ หรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆหมดแล้วค่ะ ส่วนของเพชรกับแฟนนะคะ เรายังต้องจ่ายค่าบ้านอยู่ค่ะ ดังนั้นเงินเก็บของเราก็จะอยู่ที่บ้านนั่นเอง เราซื้อบ้านนะคะ ราคาบ้านจะเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเงินของเราทั้งหมดที่เจียดไปจ่ายค่าบ้าน เราก็จะมีเงินเก็บในส่วนนั้น อย่างสมมติว่าวัยเกษียณใช่ไหมคะ เราก็จะมีเงินค่าวัยเกษียณของเราที่สะสมมาจากเงินเดือนที่ทำงานทุกๆปีค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ เงินเกษียณทุกคนจะไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ว่าใครมีเงินมากน้อยเพียงใด อย่างเพชรอายุการทำงานน้อยกว่า เพราะว่าเพชรมาที่นอร์เวย์ก็อายุ 39 36 เริ่มทำงานก็ประมาณ 37 ค่ะ เพราะเรียน 1 ปี 37 นี่ยังไม่ได้ทำ 100% นะคะ ยังเป็นฟรีแลนซ์อยู่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ในการเสียภาษีนั่นเองค่ะ หลังจาก 1 ปีก็จะทำ 100% ถึงจะได้เริ่มทำเสียภาษี ดังนั้นช่วงนี้เพชรก็ต้องทำงานประหยัดเหมือนกันค่ะ เพื่อที่จะเก็บส่วนหนึ่งเป็นวัยเกษียณของเรานั่นเอง นี่คือรายได้อีกทางหนึ่งของเราในวัยเกษียณค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้าค่ะ เพชรก็จะเล่าเรื่องการใช้จ่าย หรือว่าสวัสดิการในนอร์เวย์ให้เพื่อนๆฟังอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ